ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ 1 กันนะคะ นั่นก็คือเรื่องระบบนิเวศจะเป็นยังไงนั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนพอจะทราบกันไหมคะว่า เรือที่ขนน้ำมันเนี่ยถ้าล่มกลางทะเลจะมีผลต่อระบบนิเวศทางทะเลยังไงบ้างคะคุณครูจะบอกให้นะคะว่าเมื่อถ้าเรือขนน้ำมันล่มกลางทะเลเนี่ยจะส่งผลให้คราบน้ำมันเนี่ยที่ลอยอยู่บริเวณผิวน้ำนะคะ เกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนนะคะทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยลดลง และปิดกั้นการสังเคราะห์แสงของแพลงก์ตอนพืช สาหร่าย และพืชน้ำต่างๆนะคะ เปลี่ยนแปลงสภาวะการย่อยสลายของแบคทีเรียในน้ำ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยมีผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ และรวมถึงนกน้ำด้วยนะคะ เกิดการสะสมสารพิษในห่วงโซ่อาหารนะคะ ที่เริ่มตั้งแต่ผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคขั้นต้นจนถึงผู้บริโภคขั้นสุดท้ายนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะทราบกันไหมคะว่า ระบบนิเวศหมายถึงอะไร มาดูกันเลยค่ะ ระบบนิเวศนะคะก็คือหน่วยความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ในแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งใดแหล่งหนึ่งนั่นเองค่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนักเรียนพอจะทราบไหมคะจะประกอบไปด้วยสิ่งไม่มีชีวิตก็อย่างเช่น แสง ดิน หิน น้ำ อากาศ อุณหภูมิ และสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ ที่มาอาศัยอยู่รวมกันเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะอย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะ องค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะ จะเป็นส่วนที่ทำให้ระบบนิเวศเนี่ยเกิดความสมดุล ซึ่งมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต และกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ หากขาดองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเหล่านี้ไปนะคะ สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และองค์ประกอบที่2นะคะ องค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศนะคะ เช่น พืช จุลินทรีย์ สัตว์ โดยสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ มีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆนะคะ และมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมเช่นกัน ต่อมาเรามาดูรายละเอียดขององค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตกันนะคะ จะแบ่งออกเป็นพวกอนินทรีย์สาร อินทรีย์สาร และสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เรามาดูพวกอินทรีย์สารกันก่อนเลยค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ พวกอินทรีย์สารนะคะ ก็อย่างเช่น แสง น้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่กำหนดสภาพแวดล้อม ความอุดมสมบูรณ์ ลักษณะและชนิดของระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะล้วนจำเป็นต้องอาศัยน้ำในการดำรงชีวิต ต่อมาก็คือแร่ธาตุนะคะ พืชและสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีความต้องการแร่ธาตุต่างๆ ในปริมาณที่แตกต่างกัน เช่น ถ้าพืชขาดแมกนีเซียมนะคะ จะเกิดโรคคลอโรซิสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อพืชได้รับแสงน้ำและแร่ธาตุนะคะ ก็จะเกิดการสังเคราะห์แสงได้น้ำตาล และแก๊สต่างๆออกมาค่ะ เช่น แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นแก๊สที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจของสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างเช่น พืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสง และได้แก๊สออกซิเจน ซึ่งเป็นผลผลิต ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตที่จะหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูจำพวกอินทรีย์สารกันเลยนะคะ ก็เป็นสารที่ได้จากสิ่งมีชีวิต เช่น คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ซึ่งได้จากการเน่าเปื่อยและผุพังของซากพืชซากสัตว์นั่นเองค่ะ ซึ่งซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมในดินนั้น ถ้าเป็นเวลานานจะกลายเป็นฮิวมัส ซึ่งดินที่มีฮิวมัสนั้นมักจะมีสีดำคล้ำค่ะ ต่อมาเป็นองค์ประกอบสภาพแวดล้อมทางกายภาพนะคะ ก็จะคือแสงสว่างนะคะ โดยแสงสว่างเนี่ย แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลกเรานะคะ ใช้เป็นพลังงานทดแทนได้นะคะ และแสงเนี่ยยังเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิต เช่นการออกหากินของสัตว์บางชนิดก็คือนกฮูกนะคะ จะออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ พอเช้ามาก็จะกลับเข้าไปนอนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นความเป็นกรดเบสของดินและน้ำค่ะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเป็นกรดเบสที่เหมาะสม จึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เช่น พืชส่วนใหญ่นะคะจะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีสภาพเป็นกลางนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นความเค็มค่ะ ความเค็มนะคะจะมีอิทธิพลเป็นอย่างมากกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณผิวน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นป่าชายเลนนะคะ เป็นบริเวณชายฝั่งทะเลที่มีการเปลี่ยนแปลงความเค็มตลอดเวลานะคะ เนื่องจากอิทธิพลการขึ้นลงของน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาก็เป็นอุณหภูมินะคะ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ควบคุมการเจริญเติบโต การสืบพันธุ์และการแพร่กระจายของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้นะคะ อุณหภูมิเนี่ยยังมีผลต่อการปรับตัวทางด้านโครงสร้างและพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างรูปหมีรูปนี้นะคะ หมีขั้วโลกเนี่ย มีลักษณะที่ขนยาวหนาเพื่อป้องกัน ความเหน็บหนาวสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นความชื้นนะคะ ความชื้นเนี่ยจะมีผลต่อการระเหยของน้ำในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะทำให้สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวเพื่อรักษาสมดุลของน้ำนะคะ ภายในร่างกายนั่นเอง เช่น กระบองเพชรในทะเลทรายนะคะ จะลดรูปจากใบกลายเป็นหนามนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือกระแสลมนะคะ กระแสลมเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อการผสมพันธุ์ของพืชนะคะ การแพร่กระจายของพันธุ์พืช และการคายน้ำของพืชค่ะ เช่นลมนะคะจะช่วยพัดพาเกสรของดอกหญ้าไปยังพื้นที่ต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมาคุณครูก็ จะมา ดูในองค์ประกอบที่มีชีวิตกันนะคะ ก็เช่นได้แก่พืชจุลินทรีย์สัตว์ ซึ่งมีบทบาทและหน้าที่ต่างกันนะคะ คุณครูก็มีคลิปเล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนได้ชมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะคะ กว่าจะเป็นระบบนิเวศได้เนี่ย ก็จะมีสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ต้องการอาหารน้ำและปัจจัยทางกายภาพในการดำรงชีวิต ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นประชากรนะคะ นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตเดียวกันมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ในบริเวณเดียวกันและช่วงเวลาเดียวกัน ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดมาอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน และมีความสัมพันธ์กันค่ะ และกลายเป็นระบบนิเวศนะคะ นั่นก็คือหน่วยความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง และใหญ่ที่สุดเลยก็คือโลกของเราค่ะ เป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันค่ะ นักเรียนพอจะทราบกันไหมคะว่าทำไมต้นไม้สองต้นนะคะ จึงเจริญเติบโตแตกต่างกัน มาดูสิ่งที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ของสองต้นนี้กันเลยค่ะ ต้นแรกนะคะจะมีนกมาทำรังเพื่ออิงอาศัยนะคะ มีรังผึ้ง มาพึ่งพามันค่ะ ส่วนต้นที่สองนะคะก็จะมีพวกเพี้ยซึ่งแล้วก็กาฝากนะคะ ซึ่งทำให้ต้นไม้ต้นนี้ตายได้นั่นเองนะคะ เรามาดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันเลยค่ะ รูปแบบแรกนะคะจะอยู่ในภาวะอิงอาศัยค่ะ ซึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับประโยชน์และไม่เสียประโยชน์ค่ะ ภาวะที่2นะคะก็คือภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ และภาวะพึ่งพากันก็ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์เหมือนกันค่ะ ภาวะต่อมานะคะ เป็นภาวะปรสิตและภาวะล่าเหยื่อนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะได้รับประโยชน์ และอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนเสียประโยชน์นั่นเองค่ะ และภาวะอีกภาวะหนึ่งนะคะ ก็คือภาวะการแข่งแย่งแข่งขันค่ะ ต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์นั่นเอง เรามาดูแต่ละภาวะกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ภาวะแรกนะคะ มารู้จักกับภาวะอิงอาศัยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดนะคะ ที่มาอยู่รวมกันนะคะ โดยฝ่ายที่ขออิงอาศัยเนี่ยจะได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายที่เป็นผู้ให้อาศัยเนี่ยจะไม่ได้รับประโยชน์แล้วก็ไม่เสียประโยชน์เช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น เหาฉลามกับปลาฉลามนะคะ เหาฉลามเนี่ยจะกินเศษอาหารที่เหลือจากปลาฉลาม และไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับปลาฉลาม ซึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันได้ค่ะ ตัวอย่างที่2ก็คือนกทำรังบนต้นไม้นะคะ นกเนี่ยจะทำรังบนที่สูงนะคะ โดยอาศัยความสูงของต้นไม้ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ใหญ่นะคะ โดยนกเนี่ยจะไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้นะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันได้นั่นเองค่ะ ภาวะต่อมานะคะ เป็นภาวะพึ่งพากันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดที่มาอยู่รวมกันนะคะ แล้วพึ่งพาซึ่งกันและกัน ไม่สามารถแยกจากกันได้นะคะ ต้องอยู่รวมกันไปตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โปรโตซัวในลำไส้ปลวกค่ะ ปลวกกินไม้เป็นอาหารได้ เนื่องจากในลำไส้ปลวกนะคะ มีโปรโตซัวชนิดโทโคนิมฟานะคะ ที่สร้างเอนไซม์เซลลูเลสนะคะ มาช่วยย่อยไม้ และโปรโตซัวเนี่ยจะได้รับสารอาหารจากการย่อยไม้เป็นอาหารนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ ก็คือไลเคนหรือรากับสาหร่ายนั่นเองค่ะ สาหร่ายนะคะสามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์แสงนะคะ ส่วนรานะคะให้ความชื้นแก่สาหร่ายนะคะ และดูดซึมอาหารจากสาหร่ายนั่นเองค่ะ เรามาดูภาวะต่อมากันเลยนะคะ เป็นภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกันค่ะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดนะคะ ที่มาอยู่รวมกันแล้วต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ร่วมกัน สามารถแยกจากกันได้นะคะ โดยไม่ส่งผลกระทบกับการดำรงชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดอกไม้กับผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อดูดน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหารนะคะ และดอกไม้ได้รับประโยชน์จากผีเสื้อในการช่วยผสมเกสรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาก็คือควายกับนกเอี้ยงนะคะ นกเอี้ยงเนี่ยจะกินเห็บหมัดบนผิวหนังควายเป็นอาหารนะคะ ส่วนควายเนี่ยได้นกเอี้ยงช่วยกำจัดปรสิตในผิวหนังนั่นเองค่ะ ภาวะถัดมานะคะเป็นภาวะปรสิตค่ะ ภาวะปรสิตนะคะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มาอยู่รวมกันนะคะ แล้วฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์เรียกว่าปรสิต ส่วนฝ่ายเสียประโยชน์เรียกว่าผู้ถูกอาศัย ตัวอย่างเช่น ปรสิตภายในของร่างกายของเรานะคะ พยาธิใบไม้ตับในท่อน้ำดีของคนเรานั่นเองค่ะ และพยาธิตัวตืดในลำไส้ของคน ปรสิตภายนอกนะคะ ก็อย่างเช่น กาฝากกับต้นไม้ เพลี้ยกับต้นไม้นั่นเองค่ะ ภาวะต่อมานะคะ เป็นภาวะล่าเหยื่อค่ะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มาอยู่รวมกัน แล้วฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ เรียกว่าผู้ล่า ส่วนอีกฝ่ายเสียประโยชน์ เรียกว่าเหยื่อนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หมีสีน้ำตาลล่าปลาเป็นอาหาร ตัวอย่างที่2นะคะ สิงโตล่าม้าลายเป็นอาหารนั่นเองค่ะ ภาวะต่อมานะคะ เป็นภาวะแข่งแย่งแข่งขันค่ะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองฝ่ายนะคะ ที่ต้องการทรัพยากรเดียวกัน ทำให้เกิดการแข่งแย่งแข่งขันกันออก แบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ก็คือ การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตเดียวกัน ก็อย่างเช่นหมีต่อสู้กันเพื่อแย่งอาหาร กวางต่อสู้กันเพื่อแย่งอาณาเขต และการแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะคะ หมีต่อสู้กับหมาป่าเพื่อแย่งอาณาเขต และ หมาในและแร้งแย่งกันกินซากสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อรูปแบบความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เรามาดูหัวข้อต่อไปของเรากันเลยนะคะ นั่นก็คือการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะคะ นักเรียนพอจะทราบกันไหมคะว่า ถ้าสิ่งมีชีวิตไม่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ จะส่งผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศอย่างไรบ้างนะคะ คิดไว้หาคำตอบไว้นะคะ เรามารู้จักไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พืชนะคะเป็นผู้ผลิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ ด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ โดยเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมี ซึ่งเมื่อสัตว์กินพืชและสัตว์กินสัตว์ต่อไปอีกทอดหนึ่ง พลังงานจากผู้ผลิตจะถ่ายทอดไปยังผู้บริโภค ผ่านการกินของสิ่งมีชีวิต เรียกความสัมพันธ์นี้ว่าโซ่อาหารนะคะ ธรรมชาติเนี่ยสิ่งมีชีวิตไม่ได้กินสัตว์เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่อาจมากกว่า1ชนิด จึงทำให้เกิดโซ่อาหารหลายโซ่นะคะ ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เรียกความสัมพันธ์นี้ว่าสายใยอาหารนั่นเองค่ะ เรามาดูการเขียนแผนภาพโซ่อาหารกันเลยนะคะ สามารถเขียนเป็นแผนภาพโดยเริ่มจากผู้ผลิตอยู่ทางด้านซ้าย ตามด้วยผู้บริโภคลำดับที่1 ผู้บริโภคลำดับที่2 ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้าย และเขียนลูกศรแทนการถ่ายทอดพลังงาน โดยให้หัวลูกศรชี้ไปทางผู้บริโภคนั่นเองค่ะ เรามาดูสายใยอาหารนะคะ หมายถึงอะไร สายใยอาหารนะคะ ก็คือห่วงโซ่หลายๆห่วงโซ่นะคะ ที่มีความคาบเกี่ยวหรือสัมพันธ์กัน นั่นก็คือในธรรมชาติการกินต่อกันเป็นทอดๆในโซ่อาหารนะคะ จะมีความซับซ้อนกันมากขึ้น คือมีการกินอย่างไม่เป็นระเบียบนะคะ เรามาดูพีระมิดพลังงานกันนะคะ พลังงานที่ถูกถ่ายทอดจากลำดับที่ 1 ไปยังลำดับต่อไป จะได้รับพลังงานสูงสุดเพียง10%ของพลังงานในลำดับที่ 1 นะคะ ดังนั้นค่าพลังงานที่ถ่ายทอดใน สายใยอาหารส่วนใหญ่นะคะ จึงมีได้ไม่เกิน 4 ลำดับนั่นเองค่ะ สังเกตได้จากรูปพีระมิดนะคะ พืชเนี่ยจะมีพลังงานอยู่ที่ 100,000 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วมีหนอนเนี่ยมากินพืชก็จะได้รับพลังงานเพียง 10% เท่านั้นก็คือได้ไปแค่ 10,000 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นกบมากินหนอนก็จะได้รับไปเพียง 10% ก็คือ 1,000 กิโลแคลอรี่ และเมื่องูมากินกบนะคะ ก็จะได้รับไปเพียง 10% ก็คือ 10 กิโลแคลอรี่ และเมื่อเหยี่ยวมากินงูก็จะได้รับไปเพียง 1 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งพลังงานเนี่ยจะลดลงตามลำดับนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การสะสมพิษในโซ่อาหารนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยผู้ผลิตนะคะ ก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 ผู้บริโภคลำดับที่ 2 ผู้บริโภคลำดับที่ 3 ผู้บริโภคลำดับที่ 4 นะคะ ซึ่งปริมาณสารพิษเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปตามลำดับนั่นเอง ซึ่งต่างจากปริมาณพลังงานนะคะ จะลดลงตามลำดับนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ครูก็มีคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะคะ เรื่องสายใยอาหารมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ คลิปวิดีโอของเรานะคะ ต่อไปเราจะมาสรุป หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องระบบนิเวศกันเลยนะคะ ระบบนิเวศคืออะไรคะนักเรียน ระบบนิเวศนะคะก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน มีความสัมพันธ์กันและสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิต ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ อย่างเป็นระบบนั่นเองนะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือองค์ประกอบที่มีชีวิต และองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนั่นเอง สำหรับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ รูปแบบภาวะพึ่งพา กันนะคะ ก็จะได้รับประโยชน์ร่วมกันขาดจากกันไม่ได้นั่นเอง ก็เช่น รากับสาหร่าย รูปแบบภาวะอิงอาศัยนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ได้รับประโยชน์นะคะ อีกฝ่ายไม่ได้รับประโยชน์ และก็ไม่เสียประโยชน์นะคะ เช่น เหาฉลามกับปลาฉลาม ภาวะปรสิตนะคะ ฝ่ายปรสิตเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะคะ อาจอยู่ภายนอกหรืออยู่ภายในของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผู้ถูกอาศัยนะคะ จะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์นะคะ เช่นพยาธิในลำไส้มนุษย์นั่นเองค่ะ และภาวะการล่าเหยื่อนะคะ เป็น ฝ่ายที่เป็นผู้ล่านะคะ จะได้รับประโยชน์นะคะ ส่วนอีกฝ่ายที่เป็นเหยื่อนะคะ จะเสียประโยชน์นะคะ เพราะเป็นอาหารของผู้ล่านะคะ เช่น เสือล่ากวางนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นโซ่อาหารนะคะ โซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในบริเวณเดียวกันนะคะ มีการถ่ายทอดพลังงานผ่านการกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ ก็อย่างเช่นหญ้านะคะ เป็นผู้ผลิตนะคะ แล้วมีตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 แล้วก็กบเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 และงูเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 3 และมีเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 4 ค่ะ และเมื่อมีห่วงโซ่อาหารที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ รวมกันหลายๆห่วงโซ่ก็จะเกิดเป็นสายใยอาหารนั่นเอง โดยปริมาณพลังงานเนี่ยที่ถูกถ่ายทอดนะคะ จะลดลงไปทีละขั้นตามลำดับของผู้บริโภคที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาในบทนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคุณครูมาได้เลยค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะ